เขาบอก A B C D เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และโจทย์ถามพื้นที่ จัตุรัสใช่ป่ะพื้นที่จัตุรัสก็ต้องใช้ด้านคูณด้าน หรือว่าด้านยกกำลังสองก็ได้ เป็นหนึ่งในสูตรของจัตุรัสที่ใช้บ่อยที่สุดละนะครับก็คือด้านคูณด้านหรือด้านยกกำลังสองนะครับแต่ความยาวด้านโจทย์บอกไหม ไม่บอก แต่ดันไปบอกเนี่ยเนี่ยไอ้เส้นที่ล่างเนี่ย E F เนี่ยยาวสอง F C เนี่ยยาวสามแถมตั้งฉากกันด้วย อยากได้พื้นที่ใช่ป่ะด้านไม่บอก งั้นพี่สมมุติก่อนเลย พี่ก็สมมุติให้ความยาวด้านเนี่ยนะครับ ของจัตุรัสเนี่ยเป็น x ก็แล้วกัน ให้ความยาวด้านเนี่ยเป็น x ถ้าความยาวด้านเป็น x พื้นที่ก็คือ x ยกกำลังสอง นะถ้าเราหา x กำลังสองได้ข้อนี้ก็ได้พื้นที่เลยอ่าสมมติว่าแล้วเป็น x ทีนี้มันก็ยังไม่พอแหละ เพราะมันมีไอ้เส้นเฉียงเฉียงตรงนี้ยาวสองกับยาวสามเห็นไหมพาดมาขนาดนี้แหมเราจะไปสมมุติตรงไหนต่อดีนะคะ อ่าเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นสี่เหลี่ยมที่มีสมบัติอย่างหนึ่งว่า มุมทั้งสี่ของมันเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นมุมอะไรทั้งนั้นเลยครับ มุมฉาก